เราจะมาดูนะครับในส่วนของความเร็วที่เราขับขี่มานะครับ ก็จะอยู่ประมาณความเร็วประมาณเกียร์สามนะครับ มาประมาณเกียร์สามออกตัวเกียร์หนึ่งสองสามปุ๊บมานะครับ ความเร็วก็อยู่ประมาณห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ถึงกลวยยางปุ๊บนะครับ ให้ผ่อนคันเร่งพร้อมกับบีบเบรกหน้าและหลังพร้อมกันนะครับ ไม่ต้องบีบแบบบีบเบรกแบบกระแทกนะครับ อ่าบีบเบรกแบบอย่างนุ่มนวลนะครับนุ่มนวลยังไงเดี๋ยวผมอธิบายให้อีกทีหนึ่งนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะให้ครูฝึกสาธิตให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับอ่ะก่อนอื่นเลยนะครับ มีท่านใดที่ยังใช้คลัตช์ไม่ถูกต้องไหม มีไหมครับ คงจะไม่มีใช่ไหมครับ คงจะไม่มีเนาะเดี๋ยวผมจะเสริมให้นะครับอ่ะนะครับ อ่ะ พอจะทราบไหมครับว่า คลัตช์ มีหน้าที่อะไรบ้าง พอจะทราบไหมครับ พอจะทราบไหมครับ ครับหนึ่งครับ
ชะลอความเร็วได้
คลัตช์นะครับชะลอความเร็วได้
ช่วยเบรกได้
ช่วยเบรกได้
สองนาที
สองอัน มีอีกไหมครับ เข้าเกียร์ ออกตัว มีอีกไหมครับ เปลี่ยนเกียร์ เอานะครับอ่านะครับครับนะครับ เดี๋ยวผมจะเหลยให้นะครับคลัตช์มีหน้าที่นะครับสามอย่างนะครับด้วยกันนะครับ ออกตัวใช้ไหมครับหนึ่งออกตัวใช้ไหม ใช้ใช่ไหมครับสองเปลี่ยนเกียร์ใช้ไหมครับ ใช้ครับสามรถจะหยุดนะครับ ใช้ไหมครับ รถจะหยุดใช้ไหมครับ หรือไม่ใช้ ใช้ใช่ไหมครับ ถ้าไม่ใช้ก็ดับใช่ไหมครับเครื่องยนต์นะครับอ่านะครับ ก็มีสามอย่างด้วยกันนะครับ ออกตัวเปลี่ยนเกียร์แล้วก็ป้องกันเครื่องยนต์ดับนะครับ อย่างนี้นะครับเบรกใช้ไหมครับเบรก เวลาเราเบรกปุ๊บบีบคลัตช์ได้ไหม ไม่ใช่ไหมครับอ่าเดี๋ยวผมจะมาดูนะครับว่าตอนเบรกตอนที่รีบเบรกทุกคน บีบคลัตช์ไหมนะครับ เดี๋ยวผมจะมาจับผิดดูนะครับ อ่ะต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ครูฝึกสาธิตให้ดูนะครับ ในส่วนของการอ่า เบรกเลยนะครับ เอาเบรกเลยนะครับทุกคน
อืม ว่าจะถ่ายวิดีโอไปลง YouTube ไง
ไปดิ
นี่ไง
เริ่มถ่ายพี่ค่อยตัดต่อ
นะครับ ก็เดี๋ยวจะให้ครูฝึกสาธิตให้ดูนะครับ ในส่วนของหนึ่งนะครับ เรามาดู engine brake เลยนะครับ เบรก engine brake เป็นยังไงนะครับ
เลย เบรกเอง
นะครับ เป็นยังไงนะครับก็คือนะครับกรณีนะครับ
เบรกเกอร์
engine brake นะครับ หนึ่งนะครับ แล้วก็นะครับ engine brake ก็คือเกิดจากนะครับ เราผ่อนคันเร่งนะครับผ่อนคันเร่งนะครับ เหมือนการชะลอความเร็วนะครับ มันไม่สามารถหยุดรถได้ทันทีนะครับ อันนี้ก็คือเป็นตัวช่วย ช่วยชะลอความเร็วลงมานะครับ เราสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการ ก่อนเข้าโค้งก็ได้นะครับก่อนเข้าโค้งนะครับอ่ะ engine brake ก่อนปุ๊บนะครับ ดึงลงมาสักเกียร์นึงนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าโค้งแต่งความเร็วก่อนนะครับ ให้มันเหมาะสมกับโค้งที่เราจะเลี้ยวไปนะครับ ที่เราจะขับขี่ไปนะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของ Engine Brake นะครับ ถ้าเกียร์ยิ่งสูงนะครับ Engine Brake มีมากหรือมีน้อยครับ
น้อยครับ
อ่า มีน้อยนะครับ ยิ่งเกียร์ต่ำ นะครับ Engine Brake มีมากหรือมีน้อยครับ
มีมากครับ
อ่า มีมากนะครับ มากนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เดี๋ยวผมให้ครูฝึกสาธิตให้ดู อันนี้ก็จะให้ครูฝึกสาธิตในส่วนของการ change เกียร์ให้ดูนะครับ ว่า Engine Brake มันก็จะ มีมากมีน้อยก็ลดหลั่นไปตามนะครับ อัตราทดของเกียร์แต่ละเกียร์นะครับ อ้าวเชิญเลยครับ อ่านะครับ ก็ Engine Brake นะครับ ก็จะเป็นการชะลอความเร็วนะครับ นะครับ เหมือนเราครับ change เกียร์ลงมาแต่ละเกียร์นะครับ มันก็จะเป็นในส่วนของอัตราทดเกียร์นะครับ ก็ ฉุดกระชากในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ ก็ส่งผ่านมาที่โซ่มาที่ล้อหลังนะครับทำให้รถชะลอความเร็วลงนะครับ มันก็ไม่สามารถหยุดได้ทันท่วงทีเหมือนเบรกหน้าเบรกหลังนะครับ อันนี้ก็คือเป็นตัวช่วยนะครับ จากรถที่มีสองเบรกเบรกหน้าเบรกหลังอยู่แล้วนะครับ เราก็ใช้เบรกเครื่องยนต์ช่วยก็เป็นเบรกที่สามนะครับ ให้การหยุดรถนะครับ ได้สั้นลงกว่าเดิมนะครับ ต่อไปนะครับ เบรกหลังนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ
ขั้นตอนการเบรกหลังนะครับ
เดี๋ยวเลยครับ หลังอย่างเดียวนะครับเบรกหลังอย่างเดียวครับนะครับ เสียงอะไรครับตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
Engine ไอ เอ บี เอส ครับ
เอ บี เอส ใช่ไหมครับ มีท่านใดที่ยังไม่เคยใช้ เอ บี เอส ไหมครับ มีไหมครับ ยังไม่เคยใช่ไหมครับ เดี๋ยวลองเลยครับ เปียกๆพอดีเลยพื้นเปียกๆพอดีเลยทำเองได้ไหมครับพี่ทำเองได้ไหม ทำเองได้ไหม เอ บี เอส ถอดฟิว เอ บี เอส ออกปุ๊บทำเองได้ไหม คงจะไม่ได้ใช่ไหมครับ ผมจะไม่มี
เออถ้าถ้าลิ้นทำได้ครับ
ใครมือเร็วหรือเท้าเร็วเสี้ยววินะครับเสี้ยววินาทีนะครับ การทำงานของ เอ บี เอส เนี่ยเสี้ยววินาทีนะครับอ่ะนะครับ ต่อไปนะครับ เป็นเบรกหน้าอ่าเบรกหน้าเชิญครับเบรกหน้าครับ ดูระยะเบรกนะครับ เมื่อกี้นี้ engine brake ก็ยาวที่สุดเลยนะครับ เบรกหลังเห็นไหมครับ เลยกลัวยางไป อันนี้เบรกหน้านะครับ ระยะก็จะสั้นกว่านะครับ อ่าเบรกหน้าก็ระยะก็จะสั้นกว่า อ่าทำไมพอจะทราบไหมครับ ทำไมถึงทราบ ทราบไหมครับ
ไม่เลยเชียว
อะไรนะครับ
ตัวไม่ล่ะ
น้ำหนักน้ำหนักรถกับน้ำหนักคนใช่ไหมครับ อ่ะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ไม่ค่อย อ่ะนะครับ หนึ่งแล้วครับ
เบิกเบิกใหม่ได้แล้วครับอาจารย์ครับ
เบรกหลังนะครับอะไรนะ
เบิกใหม่ได้แล้วครับ
เบิกใหม่ใช่ไหมครับ
ครับ
กำกำลังทำเรื่องอยู่ครับพี่เก่ง
ทำทำเรื่องมาสองปีแล้วนะครับ
ตอนนี้กำลัง รออนุมัติอยู่รออนุมัติอยู่ครับ
ทำทำเรื่องมาสองปีแล้วครับ
รออนุมัติ อ่ะนะครับ ก็นะครับ อย่างที่นะครับแจ้งให้ทราบก็คือเบรกหลังนะครับเบรกหลังนะครับ
เรา เรามาโชว์ให้ดู เรียกว่าเป็น
แรงกดนะครับ แรงกดแรงกดในตัว
ให้เราทำอย่างนี้เราไม่ก็ทำอยู่แล้ว
ไม่ว่าจะเป็นตัวที่น้ำหนักรถนะครับ
นอกจาก
แรงกดมันมีน้อยกว่านะครับ
เราจะเต็มหน้าเลยแต่ต้องเอาละ
น้ำหนักถ่ายเทมาที่
ที่จริงควรจะทำทุกครั้งครับพ่อ
เวลาเราเบรกปุ๊บน้ำหนักถ่ายเทไปข้างหน้าเยอะใช่ไหมครับแรงกดล้อหลังมีน้อยนะครับความ
หมายถึงว่าขับขี่ทุกครั้งทุกวันต้องเบรกถูกต้องทุกวัน
ระยะน้อยระยะเบรกก็เลยยาวขึ้น
อืมใช่
เพราะว่าถ้าเราเบรกไม่ถูกต้อง
ถ้าเราเบรกหน้าปุ๊บนะครับ น้ำหนักของผู้ขับขี่แล้วก็
มันจะชินมันจะเป็นกล้ามเนื้อจะทำงานของมันเองแต่ถ้าเกิด
น้ำหนักของตัวรถนะครับ มันก็จะส่งผ่านนะครับถ่ายเทน้ำหนักมาที่โช้คอัพหน้านะครับถ่ายเทมาที่
อยู่ดีเกิดอุบัติเหตุสามวินาทีพ่อตัดสินใจมาเบรกถูกต้องไม่ทันแน่นอนครับ บอกได้เลย ต้องทำบ่อยๆถูกต้องฮะทำจนเป็นเรื่องปกติครับ
โช้คอัพหน้าแล้วก็มาลงที่ ยางนะครับล้อ
อ่า
อ่า
หน้า
ทำจน
จนกล้ามเนื้อมันกำจำอะครับ
ล้อหน้าก็จะมีความฝืดกว่านะครับ
จนให้มีความเคยชินว่างั้นเถอะ
อ่าปุ๊บพอเบรกปุ๊บ
ทำให้ ระยะเบรกในส่วนของเบรกหน้านะครับ
ทำเองเลยหรือตกใจปุ๊บร่างกายเขาจะ
สั้นกว่า นะครับ
ทำเองเลยแต่ถ้าเกิด
ถ้าเกิดว่าเราใช้พร้อมกันทั้งสามอย่างนะครับ
อยู่ดีโอ้ยรู้แล้วล่ะ เดี๋ยว
อย่าไปทำไม่ได้ใช่ไหม
ระยะเบรกสั้นไหม
อ่ายุย
ถ้ารู้
สั้นไหมครับ
เราซ้อม
สั้นใช่ไหมครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ
การขับขี่เราซ้อมเราเอง
ครับ
เราต้องซ้อมเราเอง
เบรกแบบถูกต้องนะครับทั้งสามเบรกนะครับ
ก็ อ่าคือถนนเนี่ยเราขี่ทุกวันขี่อย่างนี้ทุกวันใครจะว่าอะไรก็ไม่เป็นไรครับเราก็ขี่อย่างนี้ทุกวัน
อ่ะเจอเลยครับ
ไปจริงไปจริงแล้วก็ซ้อม
เอาถนนเนี่ยเราซ้อมนะครับผม
อะไรที่ทั้งเบรกหน้าเบรกหลังมัน
ใช่ครับอันนี้คือถูกต้องครับระบบสามเบรกด้วยกัน
นี่นะครับ เห็นไหมครับ ตูนล้อหลังอันนี้ล้อหน้าอยู่ตรงนี้นะครับ
หน้าหลังแล้วก็ engine brake ตกเกียร์ลงด้วยครับ
อันนี้เบรกทั้งสามเบรกนะครับ อ่าก็หยุดรถได้สั้นกว่านะครับ เราใช้ความเร็วผู้ฝึกใช้ความเร็วเท่าไหร่ครับเมื่อกี้ สี่สิบนะครับ ลองใช้เอาห้าสิบครับขอห้าสิบรอบเลยห้าสิบนะครับ อ่ามาดูนะครับ นะครับในส่วนของสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับรถก็จะหยุดอยู่ประมาณนี้นะครับ ที่นะครับ ตัวยางนะครับตัวยางสีส้มครับที่ตั้งอยู่นะครับ เวลาเราฝึกนะครับผมจะให้ฝึกเบรกแบบถูกต้องนะครับ
หลังแหลมแล้ว ท่อเสียไหมแล้ว
แบบถูกต้องนะครับไม่ต้องไป change เกียร์นะครับมาเกียร์ไหนเบรกเกียร์นั้นเลยนะครับไม่ต้อง change นะครับ
เร็วนี่ที่ ร้อยห้าร้อยหก
ไม่ต้อง change เกียร์เพราะว่าอ่าในกรณีที่ อ่าเหมือนเราขับขี่ทั่วไปนะครับ
ตอนนี้แต่รถ ไม่
ขี่มาร้อยยี่สิบร้อยสามสิบนะครับ เลี้ยวยูเทิร์นเนี้ยเราไม่สามารถไป มีอะไร วิ่งตัดหน้าปุ๊บเหมือนสุนัขวิ่งตัดหน้าปุ๊บเราไม่สามารถ change เกียร์ได้ทันแน่นอนนะครับให้เบรกได้เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเอา เชิญเลยครับเอาความเร็วที่ห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ นะครับ
ครับ
นี่นะครับ
เกียร์ลงเลยเนี่ย
ใช่ครับ
ถ้าเกิดว่านะครับเห็นไหมครับเพิ่มขึ้นมาสิบระยะเบรกก็จะยาวขึ้นอีกแล้วนะครับ ปกติเราขี่ไหมครับห้าสิบ ถ้าเราขี่ร้อยหนึ่งแล้วครับ ร้อยหนึ่งตรงไหนครับ เอาเดี๋ยวผู้ฝึกขอสักเจ็ดสิบหน่อย เจ็ดสิบก็ได้ครับเอาเจ็ดสิบ เดี๋ยวถ้าแปดสิบหรือร้อยหนึ่งผมว่าไม่หยุดตรงนี้แน่นอน นะครับ น่าจะ กระจกแน่นอนนะครับเอาเจ็ดสิบนะครับ อาจจะความเร็วอาจจะขึ้นไม่ถึงนะครับอาจจะขึ้นไม่ถึงด้วยระยะทาง สั้นนะครับ เรามาดูความเร็วที่เจ็ดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ระยะเบรกจะหยุดประมาณไหนนะครับ
บ่ายโมงผมก็ไปแล้วสักหน่อยขี่เล่นสักสองสาม
พร้อมแล้วเชิญครับ
เอา
รอบ
เออไปทำอะไรอ่ะ
ไป ดูก่อนเขาจะเอาหมูมาส่งไหมวันนี้
นะครับ อันนี้นะครับความเร็วที่เจ็ดสิบนะครับเจ็ดสิบนะครับ
นั่นน้อย
ระยะเบรกก็จะยาวขึ้นไปอีกนะครับถ้าเกิดว่าเราขี่ร้อยยี่สิบร้อยสามสิบร้อยห้าสิบจะหยุดตรงไหนครับ กระจกพอดีใช่ไหม